Muhammad is my guide, Muhammad is my teacher, Muhammad my beloved Rasulullah.
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำเมนูฟักทองแกงบวชค่ะ ส่วนผสมของฟักทองแกงบวชนะคะ ใบเตยประมาณ 5 ใบ กะทิ 1 ถ้วย น้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะ เกลือเศษ1/2ของช้อนชา แล้วก็ฟักทอง 1 ถ้วย ขั้นตอนในการทำฟักทองแกงบวชนะคะ น้ำเปล่า ใส่ด้วยใบเตย ต้มให้เดือดก่อนค่ะ ตามด้วยเกลือกับน้ำตาลที่เตรียมไว้นะคะ พอน้ำเดือดนะคะ ก็จะเอาฟักทองใส่ลงไป ต้มประมาณ 10 นาทีนะคะ ช่วงต้มนี้เราจะเปิดไฟให้แรง เราต้องลองเอาส้อม จิ้มดู ถ้าจิ้มเข้านะคะ ก็แสดงว่าสุกแล้ว อันนี้ได้แล้ว จากนั้นเราก็จะเอาหัวกะทิราดลงไป หัวกะทินี่ต้องใส่ทีหลังเลยนะคะ ถ้าใส่ที่แรกแล้วมันก็จะแตกมันก็ไม่ดูไม่น่าทาน แค่พอเดือดนะคะ พอเดือดแล้วเราก็จะปิดไฟ จากนั้นเราก็จะปิดฝาไว้ คราวนี้เราก็จะได้แล้วนะคะ ฟักทองแกงบวช
Just like you, wanna be like you in everything I do. You are the closest to Allah.